คณะศิลปกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งปิยวัฒน์อุณา ยิ่งลักษณ์รัตนทิพย์นภัสสรวิริยะพงศรี บันทิตาจันฉายศิริลักษณ์สุขสนิท พงศักดิ์พิมพ์แพงลักษณ์ ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองณัฐพลศรีชมพูธิดาภาพัฒน์เพ็ง ภัทรานิตลาดมณี ฤทธิเกียรติรูปงาม วิชยามิถุนา ธนโชติกันหาลา ณภัทรประภาพัฒน์ภูวนันท์กีรติสุริหารณัฐนิสามงคลทิติคุณ ณภัสสรทาวรุณ สุวิภาพรโพระไลกสิดิตกิ่งพุ่ม ชนนาถสีม่วง ปณิตาประสมศรี ธีรพัฒน์เกียรติพุทธิลักษณ์ อนันตชาปุรันลำ อภิญญาศรีลากูล สศิวิมลวงศ์วัฒนเดช กฤตกันภัย อัสเดชพรหมโสภา ณัฐพงษ์เดชบุญ อนิชาคมนคม ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต กชกรสงมากมลวันสงครามยศ กรกฎการจนะกันโห กฤษดาการประภัย กีรติพรขบุตร กีรติเมืองจันทร์ เกวลินชนะตระกูลเลิศ จักกีแอมแปร จันจิลาสารสี จิราวัฒน์ภูกิ่งเงิน จิรายุทธว่องไว ชลดาทุยเวียง ช่อพกาแก้วสีจันทร์ ชินดนัยสุดดี ณัฐพัฒน์ธรรมศรีมา ณัฐกิตตากลางสวัสดิ์ ณัฐพรรูปพรม ณัฐวรรณรัตนพลที ณัฐวุฒิชำนาญวงศ์ ทิพรัตน์ดำรงพานิช ธนัชชาส่งสิริประดับบุญ ธนากรดีแป้น ธนาเทพพรหมภักดี ทวัชชัยชัยมี ธารารัตน์เขียววิเศษ นครินทร์ใจธรรม นวพรวิชาเกวียน นันลพัฒน์เต็ง นันลพัฒน์เวชศาสตร์ ปฏิมากรดอกกระโทก ปณิสิตาเผยสิริ ปลายฝันสาอุด ปวีนาอินทนูจิต ปาริณีเฉลียวฉลาด พรธิดาสุวรรณกิติกร พิชามนสู่ย่านาง พีเพชรถาวร ภาคินีการพงทัศธนันชัย มนไทยดั้นชัยภูมิ ยลดาแสงหาชัย วชิรพร ศรีภูธร วรฤทัยสุภโกศล วสุธรมาไรทอง วารุณีหมื่นผ่าน สิริการวงศิษฐ์ สิริอาภรณ์สุดอาราม สุพัฒน์เจือสกุล สนิตาสุดใส สรวิทย์สังคมณี สิริยากรเสมาภักดี อภิชาติพดุงโชค ออนปียากุลเพ็ญนนท์ อลิสลาจันทรา ดุริยางคศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กุญญาดาทาโบ ชนกนันอาริยา ดุริยางคศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง จักกฤษบุตรลักษณ์ ทิติยารัตน์บุตรดาดวง อาริสาจันทรังสี ชานัทสุริแสง ดุริยางคศาสตร์บัณฑิต เกียงไกรขุดนา จิรัตน์ปานเขียว จิรายุทธชัยปัญหา เจษฎาวุฒิรักษากุล ชัดมงคลพลชัย เฉลิมเกียรติบุษบง ทิติกิจชัยวงศา ธนวิทย์กาญจนพัฒน์ พรประภาโคตรหานาม พิทวิทย์มรกตศรีวัน มารวยบัวพา ระวิพาสอ่อนโพธา วีรพงษ์เชาเชี่ยวชาญ สราวุธกิจเทา ศิริวัฒน์สุขพัฒนนรากุล ศิวกรสุภาพิชิต สกุลรัตน์สุนเมืองปาก สถิตพงษ์อันทพิละ สหัสวัฒน์ดำรงกิจ สหัสวัฒน์โพธาอุทก ธัญวุฒิก้อนนาค ภูรินันท์เอกลาภ